คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเป็นคนไม่อยากแก่ที่ป่วยและนอนอย่างเดียว คนเป็นอัมพาตนะซึ่งชีวิตนี้ นอนทั้งชีวิตแหละครับ หรือว่าถ้าหากโชคดีหน่อย อาจจะเป็นครึ่งซีกครึ่งส่วนอะไรก็ว่ากันไป แต่แน่นอนเลยครับว่าการดำเนินชีวิตจะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน วันนี้สัญญาณอันตรายที่มาจากหลอดเลือดสมองนะครับ ที่จะมีปัญหาต่อเราต่อมนุษย์เราหลายคนมักจะละเลยครับ แต่วันนี้เราควรต้องใส่ใจครับ และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร และเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลพญาไท2นะครับนายแพทย์บัญชาเสียมหาญครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณหมอครับ TIA คุณหมอพัฒนามีความเสี่ยงนะครับ
ใช่แล้วแต่จริงๆเนี่ยบ้านผมเนี่ยโชคร้ายก็คือกรรมพันธุ์ไม่ดี
เนี่ย
แล้วไม่มีใครเป็น TIA ด้วยนะทุกคนคือปังคือสโต๊กเจี๊ยะ นะเอาอย่างนี้ เตรียมกระดาษทิชชู่ซับน้ำตานะฮะคุณพ่อเสียชีวิตตอนอายุ 45 นะฮะ
เป็น
เลือดออกในสมองครับนะครับ ก็จบนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมอยู่เกินคุณพ่อแล้ว
ครับ
พี่ชายต่างแม่นะครับ
อ่าฮะ
52 หัวใจขาดเลือดเส้นเลือดเหมือนกันนะครับตีบนะครับ
ครับ ครับ
ตายนะครับ52นะครับ
ครับ
คุณลุงผมส่วนใหญ่นะครับไม่เกิน60ครับ
โอ้โห
นะฮะถ้าไม่หัวใจตีบก็สมองตีบยังเหลือคุณลุงท่านหนึ่งยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าก็เป็นอัมพาตเกือบหมดทั้งสมองตอนนี้ก็คือนอนติดเตียงมา
ฮะ
นอนไม่นอนก็นั่งรถเข็นนะครับ
ครับ
มาเป็น10 ปีแล้ว
นี่คือเรื่องราวชีวิตของคุณหมอพัฒนา
น่าสงสารแต่ตอนนี้ผม
คุณหมอบัญชาครับเป็นห่วงไหมครับอย่างนี้น่าเป็นห่วงไหมครับ
ทำยังไงดี
อย่างนี้น่าเป็นห่วงครับ
คือสัญญาณนี้เนี่ยมาจากพันธุกรรมเนี่ยครับคุณหมอ
<laughs> ก็มีบางส่วนที่มีปัจจัยมาจากเหตุพันธุกรรมนะครับ ครับ
คุณหมออยากจะมีอะไรพูดไหมฮะ
ซับน้ำตา นะทุกวันที่ผมเลยนั่งกินนี่ไงยาละลายเสมหะบ้างอะไรบ้างนะ
อ่าฮะ
ไอ้จะไปกินยาต้านเกล็ดเลือดเลยก็ไม่สะดวกเพราะว่า สมัยเคยกินนะกลัวมากกินไปกินมาโหเลือดออกง่ายไปบริจาคเลือดต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผู้คนแตกตื่น
ครับ อืม ครับ
<laughs> ไหลเป็นทางเลยไม่กินละ
อ๋อ
เพราะว่า มันเสี่ยงทั้งตีบทั้งแตกไง
อ่าฮะ
ถ้าเกิดกินยาไปผิดท่าเดี๋ยวมันแตกมันจะยุ่งเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องตัดผมไม่สูบบุหรี่
ครับ ครับ
นะครับผมแน่ใจความดันผมไม่สูงค่อนข้างต่ำ
อืม ครับอืม
นะครับ
TIA คำจำกัดความสำหรับคุณหมอคืออะไรฮะ
TIA นี่ก็คือภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นภาวะสมองขาดเลือดชั่วคราวนะเกิดจากอาจจะมีจากลิ่มเลือดที่มาอุดที่เส้นเลือดที่สมองนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าอาการเนี้ยจะคล้ายๆกับภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตแต่ข้อที่แตกต่างกันก็คือว่า
ครับ
TIA เนี้ยเป็น อาการที่จะเป็นชั่วคราว ผ
อื
ู้
ม
ป่วยอาจจะมีอาการแขนขาอ่อนแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัด
ครับ
ชาครึ่งซีกนะครับอย่างที่คุณหมอพัฒนาได้บอกว่า
อืม ครับ
คนที่ชาครึ่งซีกเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคสมองขาดเลือด ในภายภาคหน้าได้ คนไข้อาจจะมีอาการเป็น นาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับซึ่ง
อืม
คนไข้ที่มีอาการดังที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรในการต่อมาเนี่ยค่อนข้างจะสูงครับ
ครับ ก็คุณหมอพัฒนาบอกไว้บอกบางทีเกิดขึ้นมาสักครู่หนึ่ง พอหายปุ๊บก็โทษว่าผีอำโทษว่าเป็นเรื่องของการกินยากินอาหารกินสมุนไพรอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วสัญญาณนี้อันตรายใช่ไหม
จริงๆภาวะ TIA นี่เป็นสัญญาณเตือนนะฮะว่า
ครับ
เราเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในอนาคตถ้าคนไม่ถ้าผู้ป่วยไม่เข้าใจถึงสัญญาณเตือนนี้แล้วปล่อยปละละเลยเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยสูงมากโดยเฉพาะในช่วง2สัปดาห์แรกหลังจากมีอาการเตือนนะครับ
ครับ อ่า มันจะมีอะไรบ้างครับคุณหมอฮะเดี๋ยวย้ำอีกครั้งแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คืออ่อนแรง
อืม
นะฮะ
ครับ
มีภาพด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
มีภาพให้ดูด้วยนะครับเรื่องของใบหน้าก่อน
ครับ
ใบหน้านี่จะเป็นยังไงฮะสำหรับผู้ป่วยกลุ่ม
ใบหน้าเนี่ยคือจะมีอาการหน้าเบี้ยวนะฮะก็คือมีหน้าเบี้ยวก็คือ
ครับ
สังเกตง่ายๆคือมุมปากทั้งสองข้างจะไม่เท่ากันหรือว่าร่องแก้มตรงที่
อืม
เดี๋ยวต้องขอรูปถัดไปที่เป็นรูปหน้าเลยนะฮะรูปนี้เดี๋ยวย้อนกลับมาแล้วกันนี่คืออาการอ้ารูปนี้
ครับ
ก็จะสังเกตว่าร่องแก้มนะครับข้างซ้ายกับข้างขวานี้ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
หรือว่าอาจจะมีชาครึ่งซีกอ่อนแรงครึ่งซีกหรือว่าจะมีพูดไม่ชัดหรือว่า พูดไม่ออกพูดไม่ได้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครมีอาการดังกล่าวดังต่อไปนี้ควรจะรีบพบแพทย์โดยด่วนนะครับ
ครับไม่ว่ามันจะหายไป
ครับ ใช่ไม่ว่าจะหายเองหรือว่าเป็นต่อเนื่องก็ควรจะรีบพบแพทย์ทันทีเพราะว่าถ้าไม่รีบพบแพทย์ทันทีท่านอาจจะไม่มีโอกาสที่จะ
ครับ
กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้อีกครับ
อืม
นี่รูปนี้เอามาจากเมืองนอกนะฮะ
ครับ
fast แปลว่าด่วนเห็นไหมด่วนนะฮะ
อ่าฮะ
F คือ face I คือ arm แขนนะ S คือการพูดเพราะนะฮะ
ครับ
time ก็คือเวลาคุณมีจำกัด
อ่า
นะและจริงๆถ้าเกิด TIA เนี่ยมันหายเองใช่แต่บางทีถ้ามันไม่หายเนี่ยมันมีเวลาจำกัดมากใช่ไหมฮะที่จะต้อง
ครับ
ครับ
ช่วยคนไข้อะ
ครับถ้าเกิดว่าไม่หายเช่นคนไข้มีอาการ นานเกินกว่า3ชั่วโมงภายใน3ชั่วโมงเนี่ยอาจจะมีการให้ยาสลายลิ่มเลือดนะครับ
อืม
เพื่อที่จะไปเปิดเส้นเลือดที่อุดตัน
ครับ
เพื่อที่จะช่วยให้เลือดโฟลว์ไปที่เนื้อสมองตรงที่ขาดเลือดได้ทัน
เวลามันจำกัดมากเลยสิ3
อืม
ครับ
ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ไอ้โทรศัพท์นี่คือเขา
อันนี้เป็นเบอร์บ้านนอก
สุ่มๆนะ 999โทรไปก็ไม่ได้นะ
เบอร์นอก
999 ไม่ได้999ไม่ต้องโทรนะฮะก็คือเมืองไทยไม่ใช่999นะฮะ
อ่า
เมืองไทยนี่ก็ตัวใครตัวมันแล้วแต่โรงพยาบาลอะไรจะกำหนด
ครับ
นี่ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่คุณหมอบัญชาทำงานก็อีกเบอร์หนึ่งนะ
ครับ
ครับ
ก็คือเบอร์อะไร
หนึ่ง
เบอร์อะไรฮะ
หนึ่ง
ไม่อยากพูดเองโอเค
1669
1669 นะครับ
ครับ
1669โอเคนะฮะ1669ถ้าเป็นทีนี้โทรไปถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าหวังว่าหมอบัญชาจะรับสายนะครับคงแย่เลยนะก็จะ
ครับ
มีพยาบาลหน่วยงานที่เขาแนะนำถึงการปฏิบัติตัวสำหรับตัวผมถ้าเป็นไปได้นะฮะคือถ้าตอนนั้นมันขนาดไม่มีแรง
ครับ อืม ครับ คุณหมอก็ต้องเตรียมตัว
ถ้าเกิดเรื่องรับรองผมไม่ต้องห่วงนะฮะผมเตรียมตัวแน่
ครับ อะฮะ
นะครับแต่ว่า จริงๆเนี่ยบางทีมันมีสาเหตุกระตุ้นเช่นขาดน้ำ
ครับ อือฮึ
หน้าร้อน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นหนึ่งป้องกันนิดนึงดื่มน้ำไปเยอะๆบางทีเส้นเลือดมันตีบอยู่แล้ว
อะฮะ
นะบางทีพอ มันถึงเวลาขาดน้ำมันเลยเหมือนแม่น้ำขอดอ่ะ
อืม
มันตีบอยู่แล้วดันขาดน้ำอีก
ครับ
นั้นส่วนใหญ่ถ้าใครมีแนวโน้มเนี่ยผมมักจะให้ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆ
อือฮึ
นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รีบมาโรงพยาบาลนะครับ
อืมสาเหตุหนึ่งของพันธุกรรม สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งคือขาดน้ำ
มันเป็นกระตุ้นมากกว่าคือเส้นเลือดเนี่ยคนปกติถ้าเส้นเลือดดีขาดน้ำนิดหน่อยคงไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ
นะครับ
และมีสาเหตุอื่นๆอีกไหมครับดื่มเหล้าสูบบุหรี่มีเพิ่มปัจจัยเสี่ยงไหมครับ
จริงๆปัจจัยเสี่ยงของภาวะ TIA เนี่ยที่สำคัญก็คือ1ก็คือพวกเบาหวานไขมันความดันนะครับสูบบุหรี่นะครับ
ครับ
ภาวะอ้วนนะครับหรือว่าการมี TIA
อืม
เขาเคยมี TIA มาก่อนแล้วก็ไม่ได้รับการรักษาแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
นะครับก็คือปล่อยปละละเลยนะครับไม่ดูแลสุขภาพอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิด
อืม ครับ
TIA หรือว่าการภาวะโรคหัวใจบางอย่างเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็จะเพิ่มอัตราการเสี่ยงต่อการมีภาวะสมองขาดเลือดได้ครับ
ครับ อืมแปลว่ามันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆเหรอครับอาการของเขาอะครับ
อ๋อส่วนใหญ่เนี่ยครั้งมันมาครั้งที่หนึ่งใช่ไหม
อืม
ครั้งที่สองมันอาจจะไม่ต้องถี่แล้วนะมันไปถาวร แต่เราก็เจอคนไข้ที่แก่ๆนะฮะเป็นอัมพาตข้างขวาก็เย่แล้วท่านดันมาเป็นอัมพาตข้างซ้ายด้วยทีนี้ก็จบเห
อ๋อ ครับ อืม ครับ
นะครับก็จบเห
คุณหมอบัญชา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอายุเท่าไรกันครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย
ปัจจุบันนี้เราพบ
TIA เนี่ย หรือว่าภาวะสมองขาดเลือดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในคนอายุเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
คนที่สูงอายุนะฮะแต่ในช่วงหลังเนี่ยเนื่องจากมีปัจจัยเสี่ยงมากมายนะฮะ
อืม ครับ
ทั้งความเครียดทั้งมลภาวะทั้งอาหารการกินที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
อืม ครับ
เราเจอภาวะนี้ได้ในคนอายุที่น้อยลงนะครับ
โอ้
บางคนอย่างไม่น่าเชื่อเลยบางคนเนี่ยคนไข้ผมเนี่ย
ครับ
อายุประมาณ20ปลายๆก็เป็นสมองขาดเลือดแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบาง
โอ้
แสดงว่าสูบบุหรี่หรือเปล่าเนี่ยถ้า20ปลายๆ
รายถึงขั้นเสียชีวิต
เออ
เนี่ย
สาเหตุหลัก
นะแง่แง่เลยสูบบุหรี่
บุหรี่อะครับ
ครับมี
นะครับ
หลายปัจจัย
อืม
ช่องนี้ฟังไว้นะฮะ
ครับ
หึงเลย
<laughs> พอพูดถึงบุหรี่กลิ่นมาเลยนะ
แต่ว่าตัวก็ต้องระวังนะต่อให้เราไม่ได้สูบเองเขาเรียกว่า secondary smoker นะฮะเดินผ่านคนสูบไปสูบต่อจากเขาก็เท่ากับได้พิษบุหรี่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนผู้ชายสงสัยจะเป็นมากกว่าผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
อะฮะ ครับ อืม อืม ภาวะปัจจัยจริงๆแล้ว
อืมครับ
นะครับ
อืมเออนั่นน่ะสิครับพอถามผู้ชายผู้หญิงผู้ชายเป็นเยอะกว่า
ก็จริงๆระหว่างเพศเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะ
ครับ
ครับก็คือเพศเนี้ยไม่มีการแตกต่างอย่างชัดเจนของกัน
โอเคเรา
อืม
สามารถตรวจได้
ไม่เลือกเพศ
ครับ
ทั้งชายหญิงนะฮะ
มีสิทธิ์เป็นอัมพาตทั้งนั้นนะครับถ้าคุณเป็นเบาหวาน
ครับ
นะฮะความดันสูง
ครับ
นะครับอะไรอีกนะสูบบุหรี่ ไขมันในเลือดสูง
ครับ
นะครับมากๆก็ไม่รักษา
อืม
ต้องพูดมากๆนิดหนึ่งเดี๋ยวนี้ความดันสูงนิดเดียวก็จะกินยากันแล้วอันนี้ก็โหดไปหน่อย
อา ครับ
นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่พูดในรายการครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้มีความเชื่อใหม่บอกว่า
อืม
ผมไม่กินหรอกยาลดความดันอ่ะฉันไม่กินหรอกยาลดความดันเขาบอกว่ากินแล้วต้องกินชั่วชีวิตเราฟังแล้วเอ๊ะแล้วมันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะหายเองหรือเปล่าแล้วคุณทำไงให้มันหายคุณออกกำลังหรือคุณลดน้ำหนักตัวหรือคุณลดความเครียดหรือคุณนั่งวิปัสสนาสมาธิหรือเปล่าหรอกอ้าว
อืม ไม่ได้ทำ
แล้วยังไง
<laughs> ไม่เลยเพราะกลัวว่าจะต้องกินยาตลอด
กินยาชั่วชีวิตผมบอกงั้นไม่เป็นไรครับแล้วก็เลิกเอานะฮะล้างไตชั่วชีวิตอัมพาตชั่วชีวิตเอาอย่างไงดี
ครับ อืม
แหม แต่โชคดีหน่อยนะครับเผื่อเส้นเลือดมันตีบแล้วมันแตกไปเลยตายไปเลยไม่ต้องเป็นอัมพาตชั่วชีวิต
อ่าฮะ เออ
คืออย่าเชื่ออย่างนั้นเลยนะความเชื่อนี้มันพิลึกทำไมพูดอย่างนี้ออกมาได้ไงนะครับ
นั่นน่ะสิอ้าวแล้วถ้าหากว่าเป็นอาการนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยควรจะไหมฮะควรจะที่ต้องมาดูแลเรื่องของสุขภาพที่มันมาบางทีมันเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆมาเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็มาเข้าสู่โรคหลอดเลือดสมอง
อืมจริงๆพวกปัจจัยเสี่ยงต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
มันนอกจาก เป็นความปัจจัยเสี่ยงของโรคสมองขาดเลือดแล้วยังเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆอีกมากมายเช่น
ครับ อืม
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือว่าอาจจะเป็นโรคไตอะไรพวกนี้นะฮะพวกนี้มันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด
อืม ครับ
ปัจจัยต่างๆที่ได้กล่าวในข้างต้นแล้วมันล้วนก่อผลร้ายต่อร่างกาย
อืม
นอกจากหลอดเลือดสมองแล้วยังหลอดเลือดทั่วร่างกายก็มีปัญหา
ไปเลยหมดเลยนะฮะ
นะครับครับ
คือส่วนใหญ่แล้วก็พบตรงสมองจุดแรกเลยครับจุดหลักๆเลยครับ
จริงๆก็อาจจะเป็นจุดไหนก็ได้ เช่นอาจจะมาด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจก่อนก็ได้หรือว่าอาจจะมาด้วยโรคหลอดเลือดสมองก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าตรงไหนมันจะเป็นมากน้อยและแสดงอาการก่อนกันนะครับ
อืม อืม ครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ถ้าพบว่าตัวเองมีอาการผิดปกติแล้วก็ควรจะมาหามาตรวจ
ครับ
แนวทางของการรักษานี่จะดูตามระยะหรือว่า มีวิธีการรักษาแบบเดียวกันเลยฮะ
ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมาด้วยอาการ TIA เนี่ย
ครับ
ปัจจัยอันแรกที่สุดคือแพทย์จะต้องเอ็กซเรย์สมองให้แน่ใจว่าที่สมองมีจุดขาดเลือดหรือเปล่านะครับ
ครับ
แล้วก็แพทย์จะค้นหาปัจจัยต่างๆที่
อืม
เสี่ยงแล้วก็จะทำให้ภาวะสมองขาดเลือดนี้แย่ลงแล้วก็แก้ไขตรงจุดนั้นนะครับ
อืม อืม
แพทย์อาจจะให้ยาต้านเกล็ดเลือดนะครับ
ครับ
หรือว่า แพทย์อาจจะตรวจละเอียดเช่นทำ MRI ดูเส้นเลือดสมองดูว่าเส้นเลือดที่คอมีภาวะตีบตันหรือเปล่านะครับถ้ามีภาวะตีบตันเนี่ยก็อาจจะพิจารณาการผ่าตัดนะครับ
อืม ครับ อืม
ขยายเส้นเลือดที่คอนะครับเพื่อที่ให้เลือดไหลดีขึ้น
อ๋อ ก็ดูตามอาการ
ดูตามอาการแล้วก็ลักษณะว่าคนไข้เป็นแบบ
อืม
มีปัจจัยอะไรที่ทำให้คนไข้มีอัตราเสี่ยงที่จะเป็นซ้ำอีกครับ
อย่างคุณหมอพัฒนาอย่างนี้แหละครับ
ครับ
เอ๊ะชอบยกตัวอย่างฉันเสียจริง
ก็วันนี้เป็นเรื่องของคุณหมอเลยนะฮะคุณหมอมีความเสี่ยงอยู่นะครับ
เป็นแค่กรรมพันธุ์
นั่นน่ะสิเรื่องกรรมพันธุ์เนี่ยคุณหมอต้องเตรียมตัวยังไง
ยังไม่เคยปากเบี้ยวเลย
จริงๆของ
ต้องดูแลตัวเองยังไงเรื่องนี้
จริงๆที่หลักๆสำคัญก็คือหนึ่งก็คือพยายาม
ครับ
ลดปัจจัยเสี่ยงให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะ
คุณหมอทะคุณหมอฮะ คุณหมอออกกำลังกาย
อือฮึ
คุณหมอดูแลตัวเอง
ผมถึงดื่มน้ำเยอะ
หลายๆอย่าง
นะป้องกันทั้งไตนะฮะ
อา
ผมออกกำลังกายผมคุมอาหารน้ำมันมะกอกผมกินทุกอาทิตย์กินเป็นขวดๆนะฮะแล้วก็ใช้น้ำมันปลาผมใช้อาหารเสริม
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับผมดูแลครบนะสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือตัวผมอุ่นนะอันนี้เป็นวิธีพิสูจน์อันนึงนะ
ครับ
คนที่ตัวอุ่นคือเส้นเลือดขยายตัวดีความดันจะต่ำๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดคุณเส้นเลือดห่วยๆนะบางทีคำไอ้เส้นเลือดแดงยังไม่ตุบๆเลยอย่างนี้เส้นเลือดคุณแย่
อะฮะ ครับ
นะจริงๆตรวจเส้นเลือดที่บ้านเนี่ย
ครับ
เชื่อนะฮะผมเชื่อว่าคนดูที่บ้านเนี่ยคุณตรวจเส้นเลือดที่บ้านได้
ครับ
เส้นเลือดที่เท้าบางคนคำหาไม่เจออะคำไม่เป็นเนี่ยเรื่องหนึ่งแต่ถ้าคำเท่าไหร่ไม่มีอะไรตุบๆเลยเนี่ยให้สงสัยว่าเส้นเลือดคุณแย่นะครับให้สงสัยว่าเส้นเลือดคุณแย่ถ้าเส้นเลือดคุณแย่สัปดาห์นี้เราพูดเรื่องเส้นเลือดสมองตีบสัปดาห์หน้าเราพูดเส้นเลือดหัวใจตีบเพราะถ้าสองโรคนี้รวมกันเชื่อไหมเป็นสาเหตุโรคหลักเลยของคนแก่ปัจจุบัน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
อันดับหนึ่ง โรคเรื้อรังคนแก่ปัจจุบันคือโรคหลอดเลือด
โอ้ อ๋อ
มาอันดับหนึ่งนะครับก็คือไม่ว่าจะหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองนะฮะถ้าแยกกันเราอาจจะแพ้พวกโรคเบาหวานแต่ถ้ารวมกันแล้วก็
อะฮะ
อันนี้ไม่ใช่รวมกันเราอยู่นะรวมกันเราตายเนี่ยเพราะว่า
หนักเลยใช่ไหม
หนักเพราะบางคนเป็นสองโรคเส้นเลือดสมองก็ตีบเส้นเลือดหัวใจก็ตีบ
อา ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าคำเมื่อไหร่คำตรงนี้แต่คำขาจะดีกว่านะ
อืม
ถ้ามันไม่ตุบๆแล้วยิ่งถ้าเป็นเบาหวานเนี่ย
ครับ
ขาเย็นตลอดเวลาเป็นตะคริวตลอดเวลาเส้นเลือดคุณค่อนข้างเสื่อมสภาพ
อือฮึ อืม
นะครับ
ดูถึงต้นตอดูถึงสาเหตุแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะอย่างคนอายุเยอะๆที่มีความเสี่ยงเนี่ยจริงๆมันเสี่ยงจากเรื่องของผนังหลอดเลือดที่มันแข็งตัวขึ้นกว่าวัยรุ่นอย่างงี้เปล่าครับ
อืม
มีอันนี้เป็นความเสี่ยงหนึ่งของโรคขอไอ้หลอดเลือดในสมองขาดเลือดไหมครับ
ก็จริงๆอายุก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงนะฮะยิ่งอายุเยอะเนี่ย
อืม
ผนังหลอดเลือดที่แข็ง ที่เป็นที่ยืดหยุ่นได้ปกติก็จะมีแข็งแข็งบ้างแล้วก็อาจจะมีพวกคอเลสเตอรอลพวกสิ่งไม่ดีต่างๆมาพอกพูนที่ผนังหลอดเลือด
อ๋อ ครับ
วันดีคืนร้ายไอ้ตรงที่พอกพูนขึ้นมามันก็จะแตกพอแตกแล้วก็จะมีลิ่มเลือดมาเกาะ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 พอเกาะปุ๊บ
อืม ครับ
เลือดที่ปกติที่ flow ได้ดีก็ flow ไม่ได้พอ flow ไม่ได้อวัยวะตรงนั้นก็จะเสียไปถ้าเป็นที่สมองก็สมองขาดเลือดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถ้าเป็นที่หัวใจก็เป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ
อืม ครับ อืม แล้ว mini stroke กับ stroke นี่มันเหมือนกันไหมครับ
จริงๆมันไม่เหมือนกันแต่ว่ามันมีคล้ายกันก็คือTIA หรือ mini stroke เนี่ยก็คือ
ครับ
มันมีลิ่มเลือดมาอุดแต่ว่ามัน ด้วยความโชคดีเดชะบุญเนี่ยลิ่มเลือดนะมันก็สลายเองได้ทำให้เลือด flow ไปเลี้ยงสมองตรงที่ขาดเลือดได้
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับได้ทันโดยไม่เกิดความเสียหายแต่ว่า
ครับ
stroke ก็หรือว่าโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
ครับ
ไอ้ตรงที่มันมาอุดเนี่ยมันดันไม่สลายพอไม่สลายปุ๊บมันก็เกิด
อืม
พยันตรายต่อเนื้อสมอง
ครับ
แล้วก็ทำให้เนื้อสมองตายทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตในที่สุด
อันนี้คืออาการอื่นนะต้องอาศัยคุณหมอบัญชาช่วยแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยจากประสบการณ์
อืม คือนี่คืออาการเบื้องต้นนะฮะ
ก็
ครับ
หลายส่วนนะครับ
คือบางทีมันไม่ใช่แค่ชาปากเบี้ยวนะมันมีอย่างอื่นด้วยผมเคยมีคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแต่เขาไม่ได้อ่อนแรงเลยเขามาด้วยการมองไม่เห็น
ครับ อืม อืม ครับ
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ครับจริงๆอาการและอาการแสดงของภาวะสมองขาดเลือดเนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่ามันไปอุดตรงไหนแล้วก็สมองตรงจุดนั้นเนี่ยมันทำงานอะไรถ้าไปอุดตรงที่สมองตรงที่ใช้ภาษาส่วนที่เกี่ยวข้องกับภาษาคนไข้อาจจะมาด้วย
อืม การพูด
พูดไม่ได้นะครับหรือว่าพูดแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องว่าเราพูดสื่อสารอะไรกับเขานะครับ
อ่า ครับ
หรือว่าถ้าเป็นส่วนที่ใช้ควบคุมกำลังกล้ามเนื้อก็อาจจะมาด้วยชาครึ่งซีกอ่อนแรงครึ่งซีกนะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นส่วนที่ใช้ในการมองเห็นก็จะทำให้คนไข้อยู่ๆก็ตามองไม่เห็นไปเลยอะไรทำนองนี้หรือว่า
อืม
มีอาการเวียนศีรษะ
ครับ
บ้านหมุนก็อาจจะเป็นอาการนำของภาวะสมองขาดเลือดได้ครับ
อืมคือดูแล้วคุณผู้ชมต้องสังเกตตัวเอง
ครับ
เพราะหลายอาการเนี่ยบางทีแล้ว มันบ่งบอกคืออาการจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
ครับ
ตามสภาพแต่มันจะหายไป แต่ถ้าหากว่าไม่ดูเนี่ยอันนี้ละลามเลยรับรองว่ามันจะต้องเป็นเรื่องใหญ่โตมากในอนาคตอย่างแน่นอน
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เวลาอย่างนี้นะฮะคุณหมอฮะที่คุณหมออธิบายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อันนี้คือแสดงตำแหน่งนะฮะ
คือหลอดเลือดที่ส่งตรงขึ้นไปสมองแล้วมีไขมันใช่ไหมครับคุณหมอฮะ
ครับเป็นพวกพลากอะฮะเป็นพวก อ่า
พูดง่ายๆคือตะกัน
อา ตะกัน
เหมือนท่อน้ำที่บ้านเราเนี่ยพอเก่าๆมันก็เป็นตะกันนี่ท่อน้ำเปลี่ยนได้
อ๋อ ฮะ อืม อ๋อ
เส้นเลือดคงเปลี่ยนยาก บางเจ้านี่เขาถ้าเป็นเมืองนอกบางทีเขาใส่บอลลูนให้เส้นเลือดสมองเส้นเลือดที่เราเห็นที่คอมันถ่างนะแต่เมืองไทยผมไม่ค่อยมีใครทำนะ
ครับ
เพราะทำไม่ดีก็อาจจะ <laughs> ตันไปเลยทีนี้
นั่นนะ
ไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่แต่ว่าเห็นว่าเส้นเลือดมันตันเส้นเลือดเนี่ยอาจจะไม่ใช่เส้นเลือดในสมองนะฮะเป็นเส้นเลือดที่คอ
ครับ
ที่ไปเลี้ยงสมองก็ได้
อ๋อแต่ มันตันก็คือมันไม่ไหลขึ้นไปคือเลือดแทนที่จะไปเลี้ยงสมองได้คล่องมันก็ไม่ไป
เหมือนก๊อกน้ำตันนะคุณเปิดก๊อกมันไม่มีน้ำสักหยด
อ๋อ
เป็นได้สองอย่างอย่างถ้าเกิดเส้นเลือดที่คอตัดเนี่ย
ครับ
เลือดก็จะไปโฟลว์ไปไหลที่สมองไปเลี้ยงที่สมองไม่ดีหรือว่าอาจพอตรงเลือดเส้นเลือดที่คอตัดเนี่ยมันอาจจะมีพวกตะกอนเล็กๆลอยไปตามเส้นเลือดเล็กๆในสมองแล้วไปอุดตรงนั้นก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
ครับ
ตกลงว่า ตอนแรกคือไอ้ตะกันนี่อุดหรืออันที่สองคือตะกันมันลอยหลุดไปอุดที่อื่นอีกเอายุ่งกันใหญ่นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ นั่นเชียว
ทีนี้เมื่อกี้นี่เดี๋ยวต้องพักหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวเปิดสายเลยครับ
เดี๋ยวเปิดสายวันนี้
จะเปิดสายกับคุณผู้ชมเลยเผื่อคุณผู้ชมมีข้อปรึกษานะฮะข้อสงสัยนะครับ
ครับ นะครับ นะครับ
025541775 นะครับ
ครับ
025541775 นะครับโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรือว่าวันนี้เนี่ย
ครับแต่บทเรียนที่ทำวันนี้ก็เพราะว่าถ้าคุณมีปากเบี้ยวอ่อนแรงเหมือนอ่อนแรงครึ่งซี่กรุณาปรึกษาแพทย์โดยด่วนแม้ว่ามันจะหายเองก็ตาม
ครับ
โอ้หายแล้วไม่เป็นไรไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ามันกลับมาใหม่มันจะถาวร
ฮะ
นะฮะถ้าคุณรอดูผู้เชี่ยวชาญ
อาจจะไม่มีโอกาสถึงครั้งที่สองเป็นครั้งที่สามก็ได้
ครับ
ใช่แล้วนะครับอันนั้นคือจุดประสงค์
นะฮะ
ทีนี้ระหว่างรอสายเมื่อกี้ต้องถามอีกอันหนึ่งต้องกระจ่างนิดนึงนะครับว่าเมื่อกี้เราโชว์แต่รูปตรงนี้เมื่อกี้คุณหมอบัญชาพูดเรื่องโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะที่จะทำให้เกิดอัมพาตในนี้คงต้องอธิบายผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
อืม
ครับ
ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยก็คือเป็นภาวะที่หัวใจเนี่ยปกติเนี่ยหัวใจเนี่ยจะเต้นในจังหวะที่สม่ำเสมอนะครับก็คือเพื่อไล่เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยคือมีการไม่ทำงานไม่ประสานกันของหัวใจ
ครับ อืม ครับ
ทำให้เต้นเต้นเร็วบ้างช้าบ้างนะครับซึ่งบางโรคเช่น
อืม
atrial fibrillation นะครับก็คือเป็นโรคการเต้นหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดหนึ่งเนี่ย
ครับ
พอเต้นผิดจังหวะปุ๊บก็จะทำให้เลือดที่จะต้อง flow ไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยมัน flow ไม่ดีเกิดการคั่งค้างของเลือดและทำให้เกิดตะกอนเกล็ดเลือดเล็กๆนะครับ
อ่า อืม ครับ
ซึ่งตะกอนเกล็ดเลือดเล็กๆเนี่ยจะมีปัญหาเมื่อไป สู่อวัยวะสำคัญเช่นถ้าเกิดไปที่สมองก็จะไปอุดนะครับ
อืม เกิดไปอุดอยู่ที่ไหน อื ม
ทำให้เกิดภาวะสมองขาดเลือดได้ครับ
อันนี้อุดหลายตำแหน่งนะมันหลุดไปที่มันเหมือนยิงสลุด
เออ
ทีนี้คุณวามรู้ไหมคุณวามตรวจได้ว่าตัวเป็น
ครับ
atrial fibrillation หรือไม่เดี๋ยวจะต่อถ้าว่ามีสายเข้าเดี๋ยวจะสอนวิธีตรวจคนที่บ้านก็ตรวจได้
อ่าฮะ อ้าวแล้วครับ ครับ
นะครับ
น่าสนใจครับมารับสายคุณวันชัยครับสวัสดีครับคุณวันชัยครับ
โอเคคุณวันชัยโทรเข้ามา
สวัสดีครับผมบัญชาจากเชียงใหม่นะครับผม
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมจะสอบถามว่าผมทานเหล้าเนี่ยมาต้อง10 กว่าปีนะฮะมันจะเกี่ยวกับเป็นโรคหัวใจไหมฮะแล้วตอนนี้ผมมีความดันประมาณ150นะฮะ แล้วก็ทานมา17
อ่ะคุณหมอบัญชา
ปี18 ปีนะฮะ
อื
ครับผม
ม
จะทนก็จะทานตอนเย็นนะฮะถ้าเย็นเนี่ยผมจะทานเบียร์อย่างน้อยวันนึงประมาณสัก4-5 ขวดแต่ถ้าทานเบียร์ไม่ได้ก็ต้องทานเหล้าบางทีก็กักบางทีก็แบนหนึ่งนะฮะ
โอ้โห
กินมาตลอดนะฮะกินมาตลอดนี่แหละครับ
อืม เป็นไงฮะ
ไม่ทราบว่าควรจะปฏิบัติยังไงเกี่ยวกับเป็นหัวใจหรืออะไรแต่เคยไปเช็คที่โรงพยาบาลตรวจที่
โอเค คุณหมอบัญชาตอบก่อน
ท่านบอกว่าผมเป็นความดันสูงความดันสูง150
จริง
ครับผม
อายุผม41เข้า42ครับผม
ครับผม
อืม
ๆ
เชิญเลยครับ
จริงๆจริงๆเหล้าเนี่ยก็อย่างที่เขารณรงค์กันนะฮะว่า
มันมีปัจจัยความเสี่ยงอยู่แล้ว
มันมีปัจจัยความเสี่ยงละ
ครับผม
ครับ
มันเป็น
ครับผม
ครับ
มันเหล้าเนี่ยก่อให้เกิด
ที่ ครับ
ความเสื่อมของร่างกาย
ครับ
ต
นะฮะ
กับอวัยวะที่เสื่อม
อนนี้ระบบนั้นผมบอกตรงๆอย่างว่าระบบสืบพันธุ์ผมเสื่อมไปแล้วนะฮะ
โอเคนะคุณ
อืม
มันไม่ไหว
ชัดเจนอันหนึ่ง
มันก็ลามไปหมด
นะครับคือผมไม่ค่อยห่วงเรื่องหัวใจขาดเลือดของคุณนะผมห่วงตับกับห่วงสมองมากกว่า
อ่า
สมองก็คือผมรักษาใครติดเหล้าอยู่บางท่านก็จะพบว่าเขาก็จะเริ่มมีการหลงลืม
ครับ
นะครับ
บางครั้งนี้ประธานโทษนะบางครั้งนี่ผมนอนเนี่ยเห็นลูกสาวบอกว่าผมชอบนอนแบบละเมอโอ้โหอย่างนี้ตลอดเวลาฮะไม่ทราบว่าประสาทผมจะไปอย่างผมไม่ทราบนะเพราะผมไม่รู้ตัวเองบางครั้งก็
อืม
มีนั่งนั่งแล้วมีความหงุดหงิดปุ๊บบางทีออกไปทานเหล้าเพื่อไป4-5 วันกลับ
ใช่เอางั้นติดแล้วสิครับเนี่ย
นะฮะ
อืม
เพราะขาด
ครับติดครับยอมรับติดครับเพราะไม่ทานแล้วผมนอนไม่หลับเลยฮะผม
ฮะ
คือมีคนไข้ที่เขาติดเหล้าเนี่ยจะรู้เลยว่าเวลาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยประมาณวันที่2 นะฮะ48
ครับ
ชั่วโมง
อืม
คนไข้จะเริ่มอาละวาดคือสมมติจับ
ครับ
อืม
อยู่โรงพยาบาลแล้ว เราให้อยู่โรงพยาบาลเพื่ออดเหล้าเนี่ยนะ
ครับ
ประมาณวันที่2เนี่ยเอายามานั่งเฝ้าแหละคนไข้จะทนไม่ได้
อืม
แต่ถ้าได้ทาน
ฉะนั้นจริงๆอย่างคุณวันชัยนี่ต้องพยายามลดเหล้าก่อน
อ๋อ
ไม่รู้ว่าติดแค่ไหนไง
มันอย่างนี้ประทานโทษเวลาผมคอยจะอดนะฮะหยุดประมาณสักชั่วโมงผมหงุดหงิดมากฮะหงุดหงิดมากเลยฮะ
ใช่
ครับ
โอเค
จนวันนี้ปัญญาต้องหนีต้องออกไปเลยฮะ
อืม
อืม
แล้วบางครั้งเนี่ยผมบางครั้งนั่งนั่งอยู่พอเพื่อนโทรมาเนี่ยมันเหมือนไม่รู้ตัวว่าไปหายไป4-5 วันกลับเลยฮะ
คุณหมอบัญชามีแนะนำเรื่องสัญญาณเตือนในร่างกายของคุณวันชัยไหมฮะ
ของคุณวันชัยเนี่ยท่าทางจะติดเหล้าค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะฮะ
แต่ผม แต่ผมเคยไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลนะฮะที่สวนดอกเขาบอกว่าตับไตผมไม่เป็นไรแต่มีความดันสูงแล้วไขมันผม200
อ่า ครับ
208นะ208ไม่ทราบว่าสูงไหมครับ
ไขมันเนี่ยคือต้องดูด้วยว่าเป็นตัวอะไรนะไขมันมีทั้งไขมันดีไขมันเลวมีทั้งคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
ไขมันคอเลสเตอรอลฮะไขมันคอเลสเตอรอลนะในเส้นเลือด
คอเลสเตอรอลก็ยังแบ่งเป็น HDL กับ LDL นะครับเพื่อนคนติดเหล้าเนี่ย HDL มักจะสูง คือ
อืม
ครับครับ
พูดแล้วมันไม่ดีแต่ว่าจริงๆเหล้ามันช่วยป้องกันหัวใจขาดเลือด
ครับ
แต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลต่อทำให้สมองเสื่อมทำให้ตับเสื่อมและแน่นอนระบบสืบพันธุ์เสื่อมนะครับ
อืม ครับ
ครับแต่
แนะนำคุณวันชัยเลยฮะ
ตอนนี้ผมก็เรียนคุณหมอตรงๆว่าระบบสืบพันธุ์เนี่ยเสื่อมแน่นอนเพื่อนผมเสื่อมกันหมดแล้วฮะเพราะว่าทานมา17-18
ครับ อืม
ปีก็เฉพาะทานตอนเย็นอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
อืม
มีบางคนก็ประทานโทษนะบางคนก็เสียไปแล้วก็มีทานมากเกินไปทานทั้งวันทั้งคืน
อย่างนี้ควรจะต้อง ตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่องทุกๆปีเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะฮะ
อ๋อ
ครับ
ครับอาชีพทหารนะโทษ
นะ อ๋อ
ครับ
ต้องทำนะครับต้องดูแลตัวเองนะครับ
ครับไม่
ก็คงต้องส่วนตัวนะฮะ
จะไม่ไงครับครับ
ถ้าคุณหงุดหงิดผมยอมผมเกลียดยานอนหลับมากนะแต่งานนี้ยอมให้กินเพราะว่ามันจะออกฤทธิ์คล้ายๆเหล้าและปลอดภัยกว่า
อืม ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดกินทั้งเหล้าทั้งยานอนหลับอันนี้ไม่ได้ถ้าคุณ
ครับ
อ๋อไม่ได้
ตัดใจจะหยุดเหล้าแล้วมันหงุดหงิดใช้ยานอนหลับแทนแต่ไม่ใช่กินเหล้าด้วยยานอนหลับด้วยไม่ได้
คือบางครั้ง บางครั้งผมจะทานตั้งแต่6 โมงผมจะเลิกก็เที่ยงคืนจะทุกวันอย่างนี้ฮะ แล้วก็เวลาพอทานเสร็จปุ๊บพอลงหมอนปุ๊บเรียบร้อยไม่ถึง3
อืม
นาทีก็จะหลับกลนทันทีเลยฮะ
อืม
คือหลับด้วยฤทธิ์เหล้ายอมรับฮะยอมรับเลยฮะยอมรับมากคือตัวผมต้องการ
โอ้ ยอมรับ สงสัยต้องรอ <laughs> ปรึกษาหมอคือนี่คงไม่ใช่หมอระบบประสาทนะจะต้องขอโทษนะหมอ
ใช่
ครับ
ที่เกี่ยวกับการติดเหล้าเราเรียกว่าหมอทางด้านจิตเวช
ครับ
อ๋อติดแล้วนี่ผมเป็นโรคประสาทบ้างไหมฮะมีส่วนอ่อนๆไหมฮะผมไม่รู้ตัวฮะบางครั้งนะ
นะครับ ครับผม คือติดเหล้ามันทำให้ระบบประสาทมันเสื่อมนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณควรจะปรึกษาจิตแพทย์เพื่อให้เขาให้ยาบางชนิดที่
ครับ
ครับครับ
จะช่วยคุณแล้วก็คุยกับคุณในเรื่องของการหยุดเหล้านะฮะ
ครับ
ผมเข้าไปหาคุณหมอได้ไหมครับผมที่กรุงเทพนะฮะ
ครับผม ได้ครับแต่ผมไม่ใช่จิตแพทย์และนี่เป็นหมอระบบประสาทนะฮะ
ใช่
ที่เชียงใหม่ก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่เขาก็จะมีจิตแพทย์เราจะเชิญจิตแพทย์มาเดือนมกรานะเชื่อว่าประมาณวันที่เรากำหนดไว้12
ใช่ฮะ ไปที่เชียงใหม่ก็ได้ ครับ
มกราเราจะทำเรื่องยาเสพติด
อย่างนี้ถ้าประธานผมสอบถามคุณหมอถ้าผมอดแล้วถ้าปฏิบัติดีนะระบบสืบพันธุ์เก่าจะกลับไหมฮะหรือไม่จะไม่เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมไหมครับจะกลับมาไหมฮะ
จะฟื้นฟูไหม
42 ได้นะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะ
ได้อยู่นะฮะ
ได้อยู่ครับ
ต้องอ่าน FHM
คุณวันชัย นะ
ตอนเซ็กเสื่อมไม่ได้เสื่อมแค่เซ็กนะฮะซึ่งหมอพัฒนาเขียน
เออ คุณวันชัยยังไงฝาก
เล่มล่าสุด
ไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
เดือนมกราคมนะครับอาทิตย์ที่2
มกรานะครับ ประมาณนั้น
วันที่ 12นะครับน่าจะได้เห็นนะฮะ
วันที่ 12 จะมีจิตแพทย์มาเป็น
ครับ
ท่านอยู่วชิรพยาบาล
รบกวนยังไงโทรศัพท์เข้ามาปรึกษา
นะครับ
วชิระพยาบาลใช่ไหมฮะ
กันอีกทีนะครับ
ท่านอยู่วชิรพยาบาลตอนนี้เชิญท่านไปแล้วนะฮะก็ต้องคุยกันเรื่องโรคติดเหล้านี่แหละนะครับ
ครับ ครับ
ได้ครับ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 
ขอบคุณมากนะครับคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
คุณวันชัยครับ
นะฮะพูดเรื่องสมองขาดเลือดได้เรื่องโรคเหล้ามาแทน
เออนั่นน่ะสิฮะ
นะครับเหล้านี่มันป้องกันจริงนะแต่ว่า
ครับ
เอาจริงมันเสื่อมหมดก็ไม่แนะนำหรอกผมยังแค่ติดเหล้าแก้ยากมาก
อืม ครับ
ลำบากมากนะฮะ
อ่าฮะ คุณหมอแนะนำผมเรื่องตรวจสุขภาพนิดนึงนะฮะ
นะครับ เอาเปลี่ยนเรื่อง ฮะ
ครับ
ปิดท้ายรายการนะครับ
ปิดท้ายรายการการตรวจ
นะฮะ
atrial fibrillation ขั้นที่1นะครับ นี่นิ้วโป้งใช่ไหมครับคุณไล่มาเลยคุณคำได้ตุ๊บตุ๊บตุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ผู้ชมทางบ้านคำนะฮะ
ครับ
มีใครไม่ได้ตุ๊บตุ๊บบ้างคือคุณตายไปแล้วนะฮะ
อ่าฮะ ตุ๊บตุ๊บครับ
เจอไหมเก้เจอไหม
เจอแล้วฮะ
ตุ๊บตุ๊บนะคุณสังเกตไหมว่ามันสม่ำเสมอไหม ถ้ามันตุบ ตุบ ตุบตุบ ตุบตุบคุณยังดีอยู่
อ่าฮะ
นะฮะ นี่เวลามันไม่สม่ำเสมอมันจะมี2แบบอย่างเวลาคุณกินกาแฟดื่มเหล้าเยอะๆมันจะไม่สม่ำเสมอเขาเรียกว่าสม่ำเสมอบ้างไม่สม่ำเสมอบ้างอันนี้ไม่ได้เสี่ยงกับสโตรกเท่าไหร่ไม่ได้เสี่ยงกับเรื่องของสมองขาดเลือดเท่าไหร่เช่นตุ๊บ
ครับ อืม ครับ อืม อ่า ครับ
ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บ
อืม
ตุ๊บตุ๊บอันนี้เป็นไตรเจมินีฮะตุ๊บ
ครับ ครับ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
อ่า
เข้าใจใช่ไหมฮะ
ครับ
สม่ำเสมอบ้างไม่สม่ำเสมอบ้างอันนี้ไม่ใช่โรคที่เราเรียกว่าตัวย่อหมอเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
AF
ครับ
แต่ถ้าเราก็คือมันจังหวะเหมือนคนเต้นรำผิดจังหวะหรือคนร้องเพลงคาราโอเกะไม่ได้เรื่องนะตุ๊บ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 แล้วมันจะค่อยบ้างแรงบ้างเลยนะตุ๊บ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 
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ แม่ พอ
อันนี้แหมเลยนะ
พอมีสัญญาณ
อันนี้หาหมอ
อ่าฮะ
หัวใจกับหมอสมองหมอหัวใจไปก่อนนะฮะเพราะถ้าคุณไม่หาหมอหัวใจในอนาคตคุณต้องหาหมอสมองแน่เลย
ครับ อ่าฮะ ครับอืม
นะตกลงว่าถ้าเกิดคุณมาเป็นแบบตุ๊บ ตุ๊บสม่ำเสมอไม่เป็นไรทำได้ทุกคนนะ
ครับ
ตุ๊บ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 นะยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเขียนจังหวะเองเลยนะครับมันเต้นตามใจมันไม่มีจุดไหนสม่ำเสมอเลยตุ๊บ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 
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม สงสัยไว้เลย
ไม่ต้องสงสัยแล้วผมแค่คำคนไข้บางทีผมวัดความดันเสร็จผมรู้แล้วเขาเป็น
อ่า ครับ
ผมบอกไปขึ้นหัวใจได้เลย
โอ้โห
นะครับ
แม่
เป็นหมอมา30 ปีเนี่ยนะสอนคนตรวจร่างกายทางบ้านยังได้ด้วย
เออ นะฮะวันหน้าคงได้มาขยายในเรื่องนี้อีกนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วอยากจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ สมองขาดเลือดเนี่ยจริงๆสำคัญนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าถ้าหากว่ามีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยเยอะเลยนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้ต้องป้องกันการป้องกันก็อย่างที่คุณหมอบัญชาบอกไปแล้วว่าก็ต้องดูความเสี่ยงถ้าหากเป็นมีสัญญาณอะไรก็ต้องรีบนะครับคุณหมอฮะ
ครับ
วันนี้เวลาสำหรับรายการหมดแล้วนะฮะอุ่นใจนะครับคุณหมอฮะ คุณหมออยู่กับรายการคนไม่อยากแก่นานๆนะครับ
ผมไม่เป็นอัมพาตง่ายๆหรอกครับ
นี
ผมบอก
่
ผมอยู่ชนะคุณพ่อผมอยู่ชนะพี่ชายผมชนะคุณลุงผมบางท่านแล้ว
ครับ ครับ
นะแต่สมัยนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญก้าวหน้าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปผมไม่เชื่อว่าเราจะต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกัน1
อืม
ใน 6 ประชากรโลกโดยเฉพาะคนที่ดูรายการคนไม่อยากแก่นะครับใครติดเหล้าขอให้ลดลงใครติดบุหรี่ขอให้ลดลงดื่มน้ำให้มากสม่ำเสมอป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะฮะถ้าคุณเส้นเลือดไม่ดี
ครับ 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 อืม
คำหัวใจว่ามันตุ๊บๆต่ำๆหรือเปล่า
ครับ
มันถูกต้องมันตรงตามจังหวะหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับรักษาเบาหวานให้ดีใครที่เป็นความดันสูงนะครับถ้าคุณไม่แน่ใจซื้อเครื่องวัดความดันไว้ที่บ้านถ้ามันสูงทุกวี่ทุกวัน
อ่า
ปรึกษาแพทย์
ครับ
รักษาเถิดนะครับเพราะมันไม่คุ้มกันเลยที่คุณจะเป็นอัมพาตหรือไตวายถาวรนะครับ
อืม ใช่เลย วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณคุณหมอบัญชานะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอพัฒนาด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ